บทที่ 1164 สวีชิงก้าวไปอย่างสงบนิ่ง ใต้ฝ่าเท้าคือทะเลเลือดสีดำที่หลงเหลือจากร่างของหลัวจิ้งซง แต่เขาไม่แสดงอาการรังเกียจเลยแม้แต่น้อย ชายหนุ่มยื่นมือเข้าไปในเลือดนั้น หยิบหม้อเฉียนคุนหรือในอีกชื่อ เหยือกสวรรค์พิภพ เขาหยิบออกมาก่อน เก็บไว้ในแขนเสื้อ จากนั้นจึงหันกายค้อมตัวต่อหน้าองค์ชายเจ็ดและองค์หญิงอันไห่ เสียงของเขาเรียบเย็น แต่ทุกคำหนักแน่นราวคำประกาศของผู้พิทักษ์เผ่ามนุษย์ ฉันสังหารชายผู้นี้ เพราะเขากล้าดูหมิ่นดวงวิญญาณของวีรชนมนุษย์ อดีตเจ้าวังดาบแห่งเฟิงไห่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อเผ่ามนุษย์ เพื่อปกป้องผืนดินนี้ แม้แต่พระจักรพรรดิเองยังทรงโศกา รับรองให้วิญญาณของท่านเข้าสู่มหาวิหาร เพื่อรับควันธูปแห่งชนมนุษย์ไปชั่วนิรันดร์ แต่ชายผู้นี้สืบสายจากราชตระกูลเก่าแท้ๆ กลับเอ่ยคำหยามเกียรติวีรชน แถมยังคิดจะยุยงให้เฟิงไห่ปั่นป่วน ใจคดเช่นนี้เหมือนเหลือบที่ยังซ่อนอยู่ในเงาของจูเจ้า สมควรตายไม่มีการให้อภัย น้ำเสียงของสวีชิงไม่กระเพื่อมแม้แต่น้อย สีหน้าเรียบสงบเหมือนผิวน้ำ แต่คลื่นในใจของทุกคนกลับปั่นป่วน เขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยถอยสองก้าวแล้วหันหลังเดินไปยังโขงเสียงหลง ส่วนจางฉีฝานที่ยืนอยู่ใกล้ๆสวีชิงไม่ชายตามองแม้แต่น้อย เขาไม่ได้พูดให้ใครฟังตรงๆ แต่การกระทำของเขาชัดเจนกว่าคำใด เรื่องของพวกเจ้าราชวงศ์ไม่เกี่ยวกับข้า เฟิงไห่ไม่ใช่หมากในมือใคร และใครที่กล้าแตะต้องเกล็ดมังกรแห่งเฟิงไห่ จงรอรับผลแห่งการล่วงเกินนั้น ได้ยินเช่นนั้น องค์ชายเจ็ดเผยรอยยิ้ม บางๆที่ยากจะอ่านองค์หญิงอันไห่หลุบตาแววตาลึกล้ำดั่งผืนน้ำที่ซ่อนพายุ บรรดาขุนนางและผู้ทรงพลังรอบข้างต่างนิ่งเงียบ แต่ในใจของทุกคนล้วนคิดตรงกัน ชายผู้นี้ ไม่ควรแตะต้องหรือยุ่งกับมัน นี่คือความเห็นร่วมที่ไม่มีใครกล้าปฏิเสธเรื่องของหลัวจิ้งซง กลับไม่มีใครสนใจอีกต่อไปความตายของเขาเป็นเพียงการเผลอไปแตะต้องเศษสะเก็ดจากการสั่นสะเทือนของผู้ยิ่งใหญ่ สวีชิงเดินมาถึงหน้าประตูท่ามกลางสายตาที่จับจ้องทันใดนั้น เขาก็หยุดเท้าแล้วหันกลับไป สายตาเยือกเย็นของเขาสบเข้ากับองค์ชายเจ็ด เสียงของเขาเรียบ แต่ทุกคำชัดเจนราวคมดาบที่ตัดผ่านอากาศ องค์ชายเจ็ดดินแดนสามแคว้นของเฟิงไห่ จะคืนได้หรือยัง คำพูดนี้ทำให้ทั้งห้องโถงเงียบปานเป่าสาก องค์ชายเจ็ดนิ่งเงียบไปชั่วครู่ องค์หญิงอันไห่ยกจอกสุราขึ้นรอยยิ้มที่มุมปากซ่อนแววบางอย่างที่ไม่มีใครอ่านออก ครู่ใหญ่ผ่านไปองค์ชายเจ็ดยกยิ้มบางตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ในสามแคว้นนั้น ยังมีโจรผู้ก่อการอยู่บ้างเมื่อข้าปราบพวกมันสิ้นแล้วเฟิงไห่จึงค่อยมารับคืนเถิดนะ คำตอบนี้ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ตั้งใจจะพูดแต่แรก แต่ทว่าในยามนี้เมื่อสวีชิงเพิ่งสังหารหลัวจิ้งซงต่อหน้าทุกคน พร้อมยกเหตุผลว่าขจัดผู้บ่อนทำลายเฟิงไห่ องค์ชายเจ็ดย่อมไม่อาจปฏิเสธคำถามนั้น ตรงๆได้ จึงเลือกถอยหนึ่งก้าวแม้ยังไม่ระบุเวลา แต่ก็แสดงท่าทีชัด สวีชิงประสานมือค้อมตัวแล้วหันหลังจากไปพร้อมโขงเสียงหลง ตั้งแต่ต้นจนจบเขาไม่เหลียวมองจางฉีฝานแม้แต่น้อย ชายคนนั้นกลับนั่งลงที่เดิมยกจอกสุราขึ้นดื่มอีกหนึ่งอึกราวกับเรื่องราวทั้งหมด ไม่เคยเกิดขึ้นเลย เสียงหัวเราะและการสนทนาเริ่มกลับคืนสู่งานเลี้ยงอีกครั้ง แต่ใต้พื้นหินอ่อนนั้น คราบเลือดดำยังคงทิ้งรอยไว้ใครที่บังเอิญมองเห็น หัวใจจะสะท้านวาบโดยไม่รู้ตัว จนกระทั่งยามค่ำงานเลี้ยงสิ้นสุดลงเมื่อองค์หญิงอันไห่ลุกกลับที่พัก เหลือเพียงองค์ชายเจ็ดนั่งอยู่ลำพังในห้องโถงกว้าง พระองค์ยกจอกขึ้นจิบเงียบๆแล้วหัวเราะแผ่วเบา พี่หญิง ข้าอุตส่าห์ปูเวทีไว้ให้เจ้าเรียบร้อยแล้ว แต่ที่แท้ เจ้ากลับอยากให้ข้าดูมายา เช่นนี้หรือ รอยยิ้มเลือนหายแววตาเริ่มแข็งกร้าว แต่เจ้า ผู้เฉลียวฉลาดเพียงนั้นเหตุใดครานี้จึงเล่นบทได้หยาบนักล่ะ พระองค์หลับตาไปครู่หนึ่งก่อนลืมตาขึ้นแสงเยือกเย็นฉายวาบ7 วันต่อมา พิธีการกลับคืนของเผ่าเซิงหลานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ใน7 วันนั้นสวีชิงและขงเสียงหลงปักหลักอยู่ในค่ายทัพเฟิงไห่ไม่ออกไปไหน สวีชิงใช้เวลาทั้งหมดวิจัยเหยือกสวรรค์พิภพที่ได้มาจากหลัวจิ้งซงโดยเฉพาะเปลวไฟภายในนั้น ไฟนั้นไม่ธรรมดาเลยครั้งแรกที่เขาสัมผัสมันราวจะกลืนกินทุกสิ่งแม้แต่วิญญาณของเขาเองเขาเคยคิดจะหลีกเลี่ยงแต่กลับเผลอรับมันเข้าร่างไปบางส่วน ทันใดนั้นผลึกสีม่วงภายในร่างของเขาก็สั่นไหวมันดูดกลืนเปลวไฟนั้นเข้าไปอย่างบ้าคลั่งและในชั่วพริบตาแสงบางอย่างได้ส่องออกมาจากในร่างเขาแสงนั้นสะท้อนถึงทะเลจิตของเขาทำให้เขาเห็นว่าตะเกียงชีวิตดวงแรกของเขาร่มดำขาดปลายแหลมไปหนึ่งส่วน ราวกับหลอมละลายหายไป นั่นเองคือเหตุที่วันนั้นเขาแสดงแววตาประหลาดออกมาหลังพิธีเลี้ยงจบเขารีบกลับค่ายปิดประตูเร้นกายเข้าฌานเพื่อทำความเข้าใจปรากฏการณ์นั้นให้ถ่องแท้ระหว่างนั้นเมิ่งอวินไปมาเยือนหลิวหลิงเซียนจือก็ส่งคนมาชวนหลายครั้งแต่สวีชิงปฏิเสธทั้งหมดเขาไม่มีเวลาและไม่อยากข้องเกี่ยวกับวังหลวงทุกเรื่องในงานเลี้ยงเขาและขงเสียงหลงได้รายงานต่อหลี่หยุนซานแล้วซึ่งอีกฝ่ายเพียงกล่าวอย่างเรียบง่ายว่าเช่นนั้นก็ดีชายผู้นั้นสมควรตายดูหมิ่นเจ้าวังดาบย่อมมีโทษทัณฑ์ฉันจะรายงานต่อท่านเหยาให้รู้ด้วยเหตุผลแห่งความชอบธรรมของเราย่อมไม่เกิดปัญหาใดบทที่ 1165 สวีชิงและโขงเสียงหลงเตรียมเดินทางกลับเฟิงไห่ แต่ก่อนออกเดินทางมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น องค์ชายเจ็ดส่งคำสั่งคืนสามแคว้นที่เป็นของเฟิงไห่ แถมยังมอบเพิ่มอีกสี่แคว้น เฟิงไห่จึงขยายอาณาเขตกลายเป็น 17 แคว้น นี่เป็นความคิดริเริ่มขององค์ชายเจ็ดและองค์หญิงอันไห่ก็เห็นด้วย และในเวลาเดียวกันวันที่พิธีเริ่มขึ้น ท้องฟ้าสั่นสะเทือนดินสะท้าน ลมแรงดั่งพายุจากสวรรค์เงาแห่งเทพ ปรากฏบนท้องฟ้า พร้อมกับสี่ราชาแห่งเผ่าเซิงหลาน นั่นคือจักรพรรดิบรรพชนแห่งเผ่าเซิงหลาน นี่แหละ ภาวะแห่งอวตารเทพ อวิญญาณผู้ดำรงอยู่ในความว่างเปล่า มองหน้าก็ไม่เห็นหัวติดตาม ก็ไม่เห็นปลายไร้รูปแห่งรูปไร้สสารแห่งสสาร นั่นแหละคือขั้นแห่งเทพ เสียงของหลี่หยุนซานดังขึ้นเบาๆเคียงข้าง สวีชิงแหงนหน้ามองท้องฟ้าหัวใจพลันสะท้าน เขาไม่อาจบรรยายความรู้สึกนั้นได้ คล้ายเผชิญหน้ากับสิ่งที่เหนือสรรพสิ่ง แต่ก็ไม่ใช่ เทพ อย่างแท้จริง หลังพิธีพระราชโองการจากเมืองหลวง ถูกอ่านออก ยกย่องบรรพชนจักรพรรดิแห่งเซิงหลาน ให้กลับสู่เกียรติยศเดิมสถาปนาใหม่เป็นประมุขผู้ยิ่งใหญ่แห่งเซิงหลาน แต่ดินแดนเซิงหลานถูกแบ่งออกครึ่งอีกครึ่งหนึ่ง ถูกตั้งชื่อใหม่ว่า ดินแดนสีครามอันลึกล้ำ ส่วนเฟิงไห่ไม่รวมอยู่ในเขตนั้นอีกต่อไป กองทัพขององค์ชายเจ็ดตั้งฐานที่นั่น และองค์หญิงอันไห่ได้รับมอบหมายให้ช่วยว่าราชการร่วมพิธีสิ้นสุด ในเวลาเดียวกันเขตกวนเย่หรือเขตบูชาจันทร์ซึ่งถูกองค์ชายเจ็ดยึดครองอย่างลับลับก็ถูกโอนไปยังเขตแดนฟ้าครามอันลึกล้ำอย่างราบรื่นเช่นกัน สวีชิงไม่ทราบรายละเอียดของการแลกเปลี่ยนนี้ แม้ว่าเขาจะสงสัยถึงเจตนาของการแลกเปลี่ยนหลังจากที่ท่านเหยาแจ้งสถานการณ์ของเขตกวนเยโว่ให้ทราบ แต่เขาก็ไม่ทราบว่าจะดำเนินการอย่างไร นี่เป็นการตัดสินใจที่สามารถทำได้เฉพาะระหว่างท่านเหยาและปรมาจารย์เจ็ดเท่านั้น และสถานการณ์ในดินแดนสีฟ้าครามอันลึกล้ำได้เปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากการปรากฏตัวของเจ้าหญิงอันไฮ บริเวณกึ่งกลางของพรมแดนระหว่างแคว้นฟ้าครามอันลึกล้ำกับแคว้นเซิงหลาน มีสิ่งที่ผู้คนเรียกกันว่าต้นไม้10ลำไส้จุดศูนย์กลางแห่งพลังที่ต่อโยงสองดินแดนเข้าด้วยกัน จากต้นไม้10ลำไส้นั้นไปทางทิศของเมืองเฟิงไห่ ในแผ่นดินที่เพิ่งถูกเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นฟ้าครามอันลึกล้ำ กองทัพเฟิงไห่จำนวนมหาศาลกำลังเคลื่อนพลกลับด้วยเสียงคำรามก้องฟ้า เรือเหาะศึกนับร้อยแล่นฉิวเหนือม่านเมฆ ราวกับมังกรเหล็กทะยานผ่านทะเลหมอก กองทัพที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงเงาในสายตาราชวงศ์ บัดนี้กลับกลายเป็นพลังที่ผู้ใดก็ไม่อาจมองข้าม ราชโองการขององค์จักรพรรดิครั้งนี้ แม้จะไม่มอบผลประโยชน์ใดให้เฟิงไห่โดยตรง แต่ด้วยการที่องค์ชายเจ็ดกับองค์หญิงอันไห่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกัน กลับทำให้เฟิงไห่ซึ่งเคยไร้ความสำคัญ พลันกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการถ่วงดุล ในสายตาชาวบ้านอาจคิดว่าทั้งสองฝ่ายกำลังแย่งกันดึงเฟิงไห่เข้าพวกแต่ในโลกของชนชั้นสูง เช่นนี้ไม่มีใครลดตัวไปถึงขั้นนั้นหรอก ถึงจะมีการแสดงไมตรีบ้าง ก็ไม่มีวันเกินขอบเขต ส่วนที่องค์ชายเจ็ดยอมสละพื้นที่ให้ถึงสี่แคว้น ก็ย่อมมีเบื้องหลังซ่อนอยู่แน่นอน เพราะไม่มีทางที่พวกเขาจะยอมให้เฟิงไห่กลายเป็นหมากชี้ขาด บนกระดานอำนาจนี้ได้ง่ายๆ แต่สำหรับเฟิงไห่แล้วแค่ช่วงเวลาแห่งการพักฟื้นนี้ก็ถือเป็นพรอันล้ำค่าแล้ว ภายในห้องของเรือศึกขนาดยักษ์สวีชิง นั่งขัดสมาธิอยู่กลางห้องดวงตา ปิดแน่นจนกระทั่งเขาค่อยๆผ่อนลมหายใจยาวออกมาควันสีขาวขุ่นพวยพุ่งออกจากปาก แต่แปลกที่ควันนั้นกลับอบอ้าวร้อนแรงราวเปลวไฟ จนความร้อนภายในห้องเพิ่มขึ้นทีละน้อย อากาศหนาจนแทบหายใจลำบาก สวีชิงมองควันนั้นที่ค่อยๆจางหายแววตาเขาส่องประกายดุจเปลวไฟที่กำลังเต้นระบำ ไม่คิดเลย แค่ไปที่ต้นไม้10ลำไส้ครานี้จะได้ของล้ำค่าเช่นนี้กลับมา เขาพึมพำกับตัวเองใจเต้นแรงอย่างไม่อาจห้ามทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต้นตอมันอยู่ที่เปลวไฟในเหยือกสวรรค์พิภพนั่นเอง หลังจากทดลองมาหลายวันสวีชิงก็มั่นใจแล้วว่าไฟในเหยือกสวรรค์พิภพนั้นไม่เพียงไม่อันตราย แต่ยังมีคุณสมบัติละลายตะเกียงชะตาได้จริง ไฟนี้ประหลาดนักเมื่อดูดซับเข้าสู่ร่าง มันจะกระตุ้นให้คริสตัลสีม่วง ภายในกายของเขาดูดพลังนั้นอย่างกระหาย แล้วแผ่แสงม่วง เจิดจ้าออกมาฉาบทั่ว ทะเลจิตภายในแสงนั้น ตะเกียงชะตาของเขาสั่นสะท้าน ก่อนจะค่อยๆละลาย แต่มันไม่ได้สูญสลายไป เพียงแต่เปลี่ยนสภาพกลายเป็นบางสิ่งที่สวีชิงไม่อาจอธิบายได้ ตะเกียงชะตาชีวิตสามารถละลายได้จริงงั้นหรือ ตั้งแต่เขาเริ่มฝึกวิชายังไม่เคยได้ยินเรื่องเช่นนี้มาก่อน ในทุกบันทึกที่เขาเคยอ่านล้วนระบุว่าตะเกียงชะตาเป็นของนิรันดร์ทำลายไม่ได้ หรือว่ามันคือแสงจากจักรวาล เขาพึมพำแต่ก็ส่ายหน้าอย่างเร็ว เพราะในบันทึกของจอมราชาโบราณผู้เคยได้รับแสงนั้น กล่าวไว้ว่าแสงจากจักรวาลใช้ผสานเลือดกับตะเกียงไม่ใช่ละลายมัน สิ่งที่สวีชิงเจอต่างออกไปโดยสิ้นเชิง สิ่งที่เขาพยายามพิสูจน์ตลอดหลายวันมานี้ คือการละลายนี้จะทำให้ตะเกียงหายไปจริงหรือไม่ คำตอบคือ ไม่หาย เขายกมือขึ้นพลัน มีผลึกสีแดงขนาดเล็บนิ้วปรากฏขึ้นในฝ่ามือ ภายในมันมีพลังของตะเกียงชะตาอัดแน่นอยู่บางส่วน และเปล่งแสงแดงอ่อนๆ พร้อมคลื่นความร้อนอุ่นมือ เขาได้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อตะเกียงถูกละลายพลัง ส่วนใหญ่จะกลายเป็นอนุภาคไร้รูปกระจายอยู่ในทะเลจิตซึมเข้าสู่สายเลือดของตนเอง ทำให้เลือดเนื้อของเขา เปลี่ยนไปทีละน้อย ส่วนสิ่งที่หลอมรวมไม่ได้ก็จะตกตะกอนกลายเป็นผลึกสีแดงเช่นนี้ ถ้ามีไฟแบบนี้มากพอ ฉันก็จะสามารถละลายตะเกียงทุกดวงในร่าง แล้วใช้เลือดเนื้อของตัวเองสร้างตะเกียงชะตาชีวิตใหม่ได้ ความคิดนี้บ้าบิ่นเหลือเกิน แต่ในทางทฤษฎีมันเป็นไปได้ ต่างจากจอมราชาในตำนานที่ใช้แสงจักรวาลผสานเลือดเข้ากับตะเกียง สิ่งที่สวีชิงทำคือ ตรงข้ามเขาหลอมตะเกียงให้กลายเป็นเลือด เขาก้มลงมองเหยือกสวรรค์พิภพในมือ ในนั้นยังมีไฟเหลือไม่ถึง1/10 และจากที่เขาสืบถามจากหลี่หยุนซาน ก็ได้รู้ความจริงอันน่าทึ่ง ไฟนี้คือ เพลิงสวรรค์แห่งพรมแดนแคว้นบูชาจันทร์ บริเวณนั้นคือจุดเชื่อมระหว่างแคว้นบูชาจันทร์กับแคว้นฟ้าคราม ดินแดนของแคว้นฟ้าคราม ผู้ควบคุมเพลิงฟ้าที่นั่นมีทะเลแห่งเพลิงไม่ใช่น้ำ แต่คือเปลวเพลิงทั้งผืน และไฟนั้นมิได้เกิดขึ้นเอง หากแต่ตกลงมาจากฟ้ากลางท้องฟ้า มีรอยแยกที่ปล่อยทะเลเพลิง หลั่งรินลงมา ไหลกลายเป็นมหาสมุทรเพลิงที่ไม่มีที่สิ้นสุด เพียงแต่ว่าไฟนี้จะค่อยๆมอดกลายเป็นไฟธรรมดา หากพาออกจากเขตนั้นต้องใช้วัตถุพิเศษถึงจะเก็บรักษาได้ เหยือกสวรรค์พิภพของเจ้าก็สร้างจากวัตถุเช่นนั้น แต่ถึงอย่างไรมันก็จะคงอยู่ได้ไม่นานนักหรอก สวีชิงได้ฟังแล้วเพียงยิ้มบางๆแววตาเขาฉายแสงราวกับจะเผาโลกทั้งใบ ถ้าเช่นนั้นที่หมายต่อไปของฉันก็เห็นทีจะต้องเป็นแคว้นบูชาจันทร์แล้วล่ะ